เดี๋ยวเข้าวง
สักพักไอบอลบอกว่าพี่ผมอยู่ได้สักพักพอเข้ามาปุ๊บกูตาย
กูว่าอะไร
พี่ฟ้านะครับพี่อ้ำ
ต้องเข้าวงเลย
เดี๋ยวไปดูบ้านนู้นให้ อยู่ในวงปะ
เวรกรรม
อยู่แบบวะเอา
เฮ้ยรถมาเย็ดเข้
มาเหรอ
อ๋อ
มาเหรอไปแล้วสัตว์ มีคุณสี่เหลือ หกใกล้ กูใช้คุณสี่เอ้ยกูว่ากูใช้
I got supplies.
คุณสี่ดีกว่าเอาคุณหกทิ้ง คุณหกไกลไปเฮีย
ใช่นะ
หกสเปรย์แน่ใจแล้วนะพี่
ไม่กูมีคุณแปดอยู่แล้วคุณแปดใส่มินิ
เอาเด้อ มันมาแล้ว
ก็มีคนทิ้งคุณหกแล้วนะพี่นะ
กูโดนแล้ว
ยิงเรา ยิงเราเจอแล้วเจอแล้ว
Enemies ahead.
บนภูเขา
เฮ้ย
พี่อยากรู้ว่ามันมีไอสามทำไมมันไม่มีของสี่
โชคดีที่แบบ กูไม่น่าทิ้งเพื่อน
แต่หนึ่งพี่
นะฮะ บอลนะ
มันดูหลังเนินนี่หว่า
ไม่โดน
ทำไมนะ
ทำไมล่ะ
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 เอาไหม
ล้อแตกแล้ว
เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาไม่หลับ
มารับ
ล้อแตกสองล้อเลย ขับไม่ได้แล้วมั้ง
ตรงไหนกูมองไม่เห็นเลย
รถแต่
รถระเบิดมันยังอยู่อีกเหรอมันคานอยู่ไหนวะ
อยู่ เนี่ย
หลัง
เมื่อกี้กำลังเล่นอาร์วีเลยอยู่
Enemies ahead.
ดี
หลังเนินเออยิงไม่ได้
แรกเลยเฮียกูตาย
เล็งไม่
อุ้ย เหมือนมันยิงกูอย่างเดียวเลยเนี่ย เออมันยิงกูคนเดียวเลย มันจะฆ่ากู
เอา
อ้าวอีบอลอยู่ไหนวะ
มินิของเขา
อยู่เนี่ย
ออก
จะฆ่ากู
โดนตรงไหนยิงวะเนี่ย
ด้านนู้นเลย
ไม่รู้ เดี๋ยวหัวกู
เมื่อไหร่จีสั
บอลจะมารวมบอลจะมาอยู่ตรงนั้นอยู่หรือรวมตัวกับพี่บุสโมกให้ละสองลูก
รับอยู่อย่างเงี้ย
หลังนิดนึง
เจอแล้วเจอแล้ว
เมื่อไหร่ปืน G364 จะเข้าวะเนี่ย
เข้าแพทหน้า
ฮะ 0.12เหรอ
Enemies ahead.
น่าจะประมาณ3 อาทิตย์มั้งไม่ก็2 อาทิตย์แพทหน้า รอยพาร์ติซันหน้ามาอันเนี้ยมาด้วย มาตอนไหนอะ อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ไม่รู้ดิ
อันนี้พาซีซั่นหน้ามันจะเป็นชุดแล้ว
ไม่เสียวลง
เอ็ด
นะตบหลังเลยนะ ต้องไปนะพี่ปาสโมกวิ่งไปอ่ะ
โรลเลอร์พาร์ทมา
ไปหาบอลเหรอไปดิไป
วิ่งไปเลย
กล้องส่องมึงลื่นไปเกิน
ระวังโกดังด้วย
ASUS Zenfone Max Pro M2
จะวิ่งเข้าวงไหมพี่
คุ้มไหมเนี่ย
ดังนี้เหรอ
มาพี่ ไปนะพี่ไปนะ
ไปไปไป
แต่เหมือนของ Lazada ทุกชิ้นแม่งจะเก็บเงินปลายทางได้เลยเนี่ยเพิ่งรู้
ฝั่งนู้นมีรถตู้
เจอขวามือตรงถนน
Enemies ahead!
ขวามือตรงถนนวิ่งละ2ตัว
ของ
สวัสดีโอทีวีครับ
มีรถตู้นะพี่กำลังไปบ้าน
Enemies ahead!
จอดไหมขึ้นเขาไปเลย
ของตัวตรงถนน
ด้านหน้า มีพี่ ผมคิดว่ามันเจอผม
พี่คุยยังไงครับคุณ Discord ครับ
ใช่ครับใช่ครับ เมื่อก่อนผมคุย
ตรงนี้มี
Enemies ahead!
มีนะ
สองตัว ที่ผมเห็น แต่ผมยิงได้ยิงได้ ยิงได้อยู่
ยิงได้
ยิงได้ยิง
จะเปิด
ดาวหนึ่ง
สวย ทำได้ซ้ำ
0.9%
ทำได้ซ้ำ
ทำไม่ได้มันอยู่หลังหินสี่ตัว
โอเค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 เดี๋ยวขอเข้าวงก่อน
ดาว
สวย โอเคโอเคแป๊บนึง
โอเค อยู่ในวงอยู่
พี่อ้ำถ้าตอนจะสั่งซื้อมันจะมีใส่นั่นได้ปะ ใส่ที่อยู่ที่เขาให้ที่เราจะให้เขา
หัวแตกเลยมันใช้ อุ้ย
เออพี่แล้วเขาจะมีให้เลือกไหมว่าเราจะเก็บเงินปลายทางอะไร
ด้านหน้า ต้องปาวิ่งอ่ะพี่
แล้วเขาจะเพิ่มยอดไหมพี่ถ้าเราส่งไกลอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
ด้านนู้น ไม่ใช่ต้น
เจ็บนะมึงมาดิ
กูเจอเลย สองฝั่ง
ผมวิ่งมาเนินนี้หลบได้
ไม่โดนว่ะ เฮ้ย
รถจะระเบิดแล้ว
ดาวหนึ่ง
ตายเลย เหลือตัวหนึ่งข้างหลังชิดจุดเดิม
ต้องวิ่งไหมพี่
ต้องแยกกันเล่นอ่ะ
ดีเลยอยู่
แยก
ต้องแยกกันเล่น คือเองกับบอลอยู่ด้วยกันอ่ะทำไงก็ได้อยู่ด้วยกัน
เนี่ย
ตรงหน้าพี่
Enemy ahead. Enemy is ahead.
เฮ้ย
กูต้องวิ่งเข้าอ่ะ
เหมือนกันพี่
ขวายิงกูได้แต่กูต้องวิ่งเข้าอยู่ดี
ตรงเนินตรงนี้พี่
ต้องวิ่งเข้า
หน้ากูเลย กูชาร์จเลยแล้วกูชาร์จเลยแล้วกัน
ว่าต้องชาร์จ
โอเคยิงค้ำ ยิงค้ำ
ต้องชาร์จแล้วอะ
ไง สวยพี่สวย
ทำไหมพี่
ดาวสอง ไอ้เหี้ยกระสุนหมดเหลือตัวเดียว
เจอลองวิ่ง
หายโอ้กระสุนหมด โอ้
ไม่ใช่ แม่ง ตะโกนสามแม่งลื่นเกินไป กูไม่ได้ปรับเลย
พี่น้องนัดครับ
คูณสามลื่นเกินไป
พี่อ้ำอ่านพี่อ้ำใช้กี่จอเนี่ย
ได้สามจอ
สาม
จอ
แล้วเวลาอ่านแชทอะ
อ่านแชทตัวเองจอซ้ายอ่านแชทชาวบ้านจอขวา สามจอจะสองแต่สองเครื่องนะมีเครื่องกระกักหนึ่งอ่านแชทกับพวกปรับ overlay stream อะไรเงี้ย
โอ้ย
มีคนถามอยู่ทำไมไม่ stream สองเครื่องมึงฟังสเปคกูอีกสเปคหนึ่งนะ ฟังให้ชัดๆนะ อีกสเปคหนึ่งที่ให้อ่านแชทอย่างเดียวนะ สเปค Pentium 4 3.0 RAM 2 กิก ฮาร์ดดิสก์500มึงถามหน่อย Pentium 4 ทำที่อะไรได้ทำอะไรไม่ได้เลย
มึงจะ stream ไหวไหมล่ะใช่ไหม
เฮ้ย
การ์ดจอกูก็ไม่ใส่กูใส่ไปอ่านแชทอย่างเดียว
อ่านละ
นี่มีคนถามว่า ทีมเต็มทีมครบยังพี่
น่าจะถ้า สวยครับ
ฝั่งนู้น
สวยสวยสวย
มีคนถามว่าทีมครบยังพี่
คือถ้าไอบอลออกไปอ่ะก็ไม่ครบอ่ะถามอยู่ที่ไอบอลว่าจะเล่นต่อหรือว่าจะออกไปแล้วแต่บอลเลย
แต่ว่ามีไม่ใช่เหรอ
บอลว่าไง แบตหมดเราจะเล่นต่อไหม
อาจจะ รับก็สำรองอยู่
แต่
อ๋อโอเคโอเคงั้นก็เต็มครับ
ถูกตาย
ที่สองปะเนี่ยสวยสวยที่สอง
พี่อยู่ที่ไหนครับ
เล็ก
ไม่กูพลาดเองแหละ ที่กูไม่ไปรวมกับมึงแต่แรกแต่กูไปรวมไม่ได้จริงๆ ไปกูก็ตาย
ผมมาพลาด
แล้วก็มันมีคนหน้าพี่ได้ไงพี่เลยไปชาร์จ
ตอนแรกกูสนใจเอ๊ะกูจะซ้ำดีไหมหรือกูจะยิงต่อยิงต่อแล้วกันเผื่อไหว